ตกไม่กิน
ตกไม่กินครับมาล่าปลา
วันนี้ วันนี้วันนี้มันทำอะไรเนี่ย
มาล่าอวนครับ
ลากอวน
ครับ
ยังไม่ลากเลยหอบแล้ว
ขอบแล้วนี่โห
ไหนไหน
ไม่โดนไม่โดน
ไหนสะบัดโชว์ดิ
ฮะ
วิธีสะบัดยังไงนะ
สะบัดเนี้ย
ไม่ต้อง
ได้เลย สะบัดโชว์
ไม่ต้องไม่ต้องแกะใช่ไหม
อืมไม่ต้องแกะไม่ต้องแกะ
อ๋อเจ๋ง
ไม่เป็นไร
เจ๋งว่ะ
โชว์นะ เอาไหม
<laughs> ไม่เหมือนที่คุยกันไว้
เอาไหมเอาไหม เอาไหม
เย็ดโดนี่ไงเฮียปลากระดงกระเด็นออกหมดเลย
ไม่ต้องแกะด้วยอ่ะ
ไม่อะมึงรอมันขึ้นดิ ไม่รอแล้วมึง จะได้อ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเขาเห็นอะไรครับ
นั่นไง นั่นไงเข้ามาดิ ไม่
เออแล้วมึงไม่เห็นไม้หรอคะ
มีไหม หาไม่เข้ามีไหม
มึงก็เห็นไม้เยอะหวานครอบไม้ตายแล้ว เฮ้ย
ได้แน่
อะไรสวาย ดึกว่าตึกเปล่า เป็นไง มีอาการป่ะ
มีการมีการ
บิดดิ ครับจังหวะนี้เขาค่อยๆรวบนะครับ เป็นไงติดป่ะ ว่าไม่มีอ่ะ
ไม่มี
<laughs> เย้ยเป็นไปได้ไงวะ เฮ้ยแน่นอนว่ะ ไม่เข้าเลย สวายน้อยครับสวายน้อย ช่อน อะไร
ไปไหนวะ
อะไร
โอ้โห ชอบ
อ๋อ
ตกใจหมด
ตีกี่ตัว
โอ้โหเพียบเลย
ได้เหรอ
เพียบเลย
<laughs>
นี่ตัวนึง เดี๋ยวมาไอช่อนไอช่อน
อ้าวไอ้สัตว์เฮ้ย ไอ้ช่อนอยู่นอกแห เอาใหม่วะนะ
ไอ้เหี้ยมันอยู่ที่ที่โคนไง
เหยียบมันหรืออะไร เหยียบโด
เยี่ยมมัน เอาเอาเอาไปเอา เข้าวะพี่
มันก็มันก็กระเถิบไม้หน่อยเลย เออ
อุ้ยได้ปลานิลด้วย
เฮ้ย แกข้างบนเลย โธ่ทาง ไม่ลงมาหน่อยวะ
โอ้ยนี่ นี่
ไอ้
ไป ไอ้ช่อนขึ้นนี่
ช่อนใหญ่อยู่นี่
เนี่ยเออ
ชอบเหรอ
หวานพอดีไอ้นี่ฮุบเลย
มันตกกระจาย มันตกกระจายไง
ช่อนแกไม่รอดแน่
ว่ารอด
ไม่รอดอะ
มีไหม
ขึ้นเรื่อยอย่างเงี้ย
มีไหม
มี ยังไงก็มี
ไม่ยืนให้ดีก่อนแล้วลื่นตูด
เนี่ยมันเริ่มมาอย่างนี้แล้ว เนี่ยจวบเนี่ย ปลาดุก
คือน้ำเดือดเลย ไอ้สัส ทำไมกูจ้องไม่ขึ้น
ไม่ใช่เล่นไม่ใช่เล่น
ก็ใจรวบว่ะ พาไปห่างน้ำไปอย่างเงี้ย
ติดตอไม้
<laughs>
อืม
ติดตอไม้
อยู่ข้างบนเลย
นี่ได้หมดเลยล่ะ
เออนั่นก็ได้อยู่ แน่นอน มาแล้ว ถึงสิบไปเนี่ยนะ
สาม
สามเหรอโอ้ยเฮ้ย
สามตัว
ทำไมเป็น <laughs> ทำไมเป็นอย่างเงี้ย
โอ้โหน้ำโอ้โหกระโดดตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับโอ้โหผมก็หยิบหยิบหยิบ
ไอ้คุณ เปิดเปิดโอ้ยเทปลาครับปล่อยปลาครับ
ไป
ปล่อยปลาครับปล่อยปลาครับ
ไป โอ้
เยอะโอ้ยเยอะนะเนี่ย
เยอะเยอะเยอะ ทอดแหอีกอะ พี่ไหวป่ะ
โอเคเดี๋ยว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 เอาคัดก่อนให้ดูปลาก่อน
เดี๋ยว